ศัตรูของสติสัมปชัญญะ ก็คืออบายมุข และนิวรณ์ห้า อบายมุข ปากทางแห่งความเสื่อม ความพินาศ โดยปกติคนทั่วไป ก็มีอาการขาดสติสัมปชัญญะอยู่แล้ว แต่ขาดเป็นช่วงสั้นๆ เพราะใจชอบหนีเที่ยวออกนอกกาย แบบไปไปกลับกลับ แต่สิ่งที่ทำให้ คนขาดสติสัมปชัญญะ จนถึงขั้นทำให้ชีวิตพินาศคืออบายมุข เช่น สุรา ยาเสพติด เพราะทำให้สติสัมปชัญญะ ขาด ช่วงเป็นระยะเวลานาน เช่น ขาดนานถึง 10 นาทีบ้าง 1 ชั่วโมงบ้าง ทั้งวันบ้าง ทั้งคืนบ้าง จึงก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมาก นิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าเป็นอกุศลธรรม ปิดกั้นความดี ไม่ให้เข้ามาถึงจิตใจ โดยปิดกั้นขัดขวางใจ ให้ขาดสติ เมื่อใจขาดสติ จึงไม่ได้ทำความดี 1. กามฉันทะ พอใจติดใจอยู่ในสิ่งที่ชอบ 2. พยาบาท คือคิดร้ายผู้อื่น 3. ถีนมิทะ หดหู่ ท้อแท้ ง่วงเหงา เศร้าซึม 4. อุทธัจจะ กุกุจจะ ฟุ้งซ่าน รำคาญใจ 5. วิจิกิจฉา ลังเลใจ ตัดสินใจไม่ลง สรุป ชีวิตทุกคน จะดีหรือชั่ว ขึ้นอยู่กับใจของตนว่า ได้ฝึกให้มีคุณภาพเพียงใด เพราะใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว เมื่อฝึกใจให้คิดดี ใจก็สั่งกายให้พูดดี ทำดี เว้นความชั่ว หมั่นทำใจให้ผ่องใส จิตมีธรรมชาติ 13 ประการ คือ ดิ้นรนไปตามอารมณ์ กวัดแกว่งง่าย ห้ามยาก รักษายาก เปลี่ยนแปลงง่าย ควบคุมยาก ปรารถนากามคุณห้า มีพลังมหาศาล ไม่มีรูปร่าง มีกายเป็นที่อยู่ถาวร มีความผุดผ่อง แต่เศร้าหมองได้ เพราะกิเลสที่จรมา สามารถฝึกได้ ในใจมีกิเลสซ่อนอยู่ กิเลสคือสิ่งที่ทำให้ใจเศร้าหมอง ขุ่นมัว ไม่บริสุทธิ์ กิเลสมี3ตระกูลคือ 1. โลภะ ความอยากได้ ไม่รู้จักพอ เพราะขาดความรู้ประมาณ 2. โทสะ ความคิดขุ่นเคืองใจ เพราะความมานะถือตัว ความอยากได้ที่ไม่สมหวัง 3. โมหะ ความไม่รู้จริง เพราะไร้ปัญญา ไม่จัดระเบียบความคิด กิเลสบีบคั้นใจและกายให้ทำกรรมชั่ว เราจึงตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม ต้องเวียนเกิดแก่เจ็บตาย มีแต่ทุกข์ไม่รู้จบ ใจที่มีสติคุ้มครองดีแล้ว ไม่ตกไปในอำนาจของกิเลส ย่อมนำความสุขมาให้